นี่จ้ะ30 บาทจ้ะ คุณเอาอะไรคะ
เอาขนมจีบ50 บาทครับ
สักครู่นะจ๊ะ
โอนแล้วนะครับ
จ้า
ยอดโอนไม่ใช่ค่าซาลาเปานี่
นี่ แกแอบดูมือถือใช่เหรอ
คุณใช้สลิปเก่าใช่ไหม
นี่แกแอบดูรหัสฉันใช่ไหม ท่าทางแกลับๆล่อๆอย่างเงี้ย แกคิดจะขโมยมือถือฉันใช่ไหม
เออพอเถอะพอเถอะอย่าทะเลาะกันเลย
แกระวังตัวไว้ให้ดีนะ
คุณนี่มัน
คราวนี้ฉันจะปล่อยแกไปก่อน
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะแค่ซาลาเปา2 ลูกเอง แค่เขากินอิ่มก็พอแล้วล่ะ นี่จ้ะ
พอแล้วนะครับ
ขอบคุณนะคะ กินแล้วอะไรดีคะ
เป็นไงบ้างนะ
สวัสดีครับเจ้านาย วันนี้ขายดีมากเลยครับ ลูกค้าขายใหญ่เข้าแต่เช้าเลยครับโต๊ะนี้ครับ
นี่แกอีกแล้วเหรอ
เมื่อเช้าเนี่ย คุณทำอะไรเนี่ยผมเห็นหมดแล้วนะ
แกยังไม่จบอีกเหรอตามตื้ออยู่นั่นแหละน่ารำคาญว่ะ
เมื่อเช้าเนี่ย เห็นว่าคุณไม่มีอันจะกินหรอกนะผมปล่อยคุณไป แต่ร้านนี้เนี่ย ไม่เหมือนร้านเมื่อเช้านี้นะ
แกตามฉันมาตั้งแต่เช้าแล้วนะ ทำไมแกตั้งใจจะหาเรื่องฉันใช่ไหม
คุณรู้ไหมว่าร้านนี้
เอางี้เดี๋ยวทั้งหมดเนี่ยฉันจ่ายให้แก200
แต่ที่คุณกินทั้งหมดเนี่ย มันไม่น่าจะแค่200นะ
ทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะประมาณ500นั่นแหละ เดี๋ยวฉันให้แกหมดเลยก็อย่ามาให้ฉันเจอหน้า
ก็ได้
แกเองก็ไม่ใช่คนดีอะไรหรอกนะ นี่แก
เจ้านายครับ มียอดเงินเข้า500ครับ
เจ้านายเหรอหมายความว่าไงอ่ะ
คุณกินแล้วต้องจ่ายเนี่ยมันก็ถูกต้องแล้วไม่ใช่เหรอ มีปัญหาอะไรไหม
เจ้านายครับ โต๊ะนี้ทั้งหมด400 บาท100 บาทต้องทอนไหมครับ
ไม่ต้องถอน ถ้าเกิดเขากินไม่หมดจะห่อกลับบ้านเนี่ยก็ใส่กล่องเขาด้วยนะ
ครับ
นี่จ้ะ
ครับผม เรียบร้อยนะครับ
เฮ้ยพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มโอนเกินมานะจ๊ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับผมจ่ายให้คนอื่นด้วยครับ
เออ
สวัสดีครับคุณพี ก๋วยเตี๋ยวลูกทุ่งเหมือนเดิมชามหนึ่ง
ได้ครับ มาแล้วครับ
เอ๊ะแค่หมูไม่ได้สั่งนะ
อันนี้แถมให้ครับ
วันนี้ทำไมใจดีจัง แถมแบบเนี้ยระวังร้านเจ๊งนะ
คือ อาทิตย์หน้าเนี่ย ร้านผมก็ปิดแล้วครับ
ทำไมครับ
ก็ผู้จัดการแม็กอะครับ ที่อยู่แผนกปล่อยเช่า ของบริษัท PNK ครับ เขาเปลี่ยนระบบการจ่ายเงิน จากรายเดือนเป็นรายปีครับ ซึ่งร้านเล็กๆอย่างร้านผมเนี่ยก็ไม่ค่อยมีกำไรอยู่แล้ว ก็ต้องหมุนเงินทุกเดือน ผมไม่มีปัญญาไปจ่ายรายปีหรอกครับ
เอ๊ะทำไมผมไม่รู้เรื่องนี้เลยอ่ะ
คุณฟู่ไม่รู้ก็ไม่แปลกหรอกครับเพราะคุณฟู่ไม่ได้ทำงานที่บริษัท PNK นี่ครับ
ผู้จัดการแม็ก ทำไมค่าเช่าล็อกที่โรงอาหารเนี่ยถึงได้เปลี่ยนเป็นจ่ายรายปีล่ะ
อ๋อ คือแบบนี้ครับเจ้านาย คือผู้เช่าหลายรายอ่ะชอบจ่ายค่าเช่าไม่ตรงเวลาครับผมก็เลยคิดว่าถ้าเราเปลี่ยนจากเก็บรายเดือนมาเป็นเก็บรายปีน่ะ บริษัทเราจะทำบัญชีได้ง่ายขึ้นนะครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวคุณพีเนี่ยเขาขายกับเรามาเป็น10 ปีแล้วนะ เขาไม่เคยขึ้นราคาเลย กำไรเขาก็นิดเดียวพอประทังชีวิตไปวันๆคุณเปลี่ยนมาจ่ายรายปีแบบนี้ เขาจะเอาเงินก้อนที่ไหนมาจ่ายล่ะ เปลี่ยนกลับมาเป็นรายเดือนนะ
เออเดี๋ยวก่อนครับ แต่ว่า ร้านก๋วยเตี๋ยวของคุณพีเนี่ยปกติก็ไม่ค่อยมีลูกค้าอยู่แล้วนะครับ กำไรก็ได้น้อย แล้วอีกอย่างนะครับเจ้านายตอนเนี้ยมีร้านอาหารกึ่งปรุงสำเร็จรูปติดต่อเข้ามาหลายเจ้าเลยครับแถมยังให้ราคาค่าเช่าอ่ะดีกว่าด้วยนะครับ แต่ว่า อาหารที่ไม่ถูกสุขอนามัยแล้วก็ไม่ดีต่อสุขภาพเนี่ย บริษัทของเราอ่ะยืนหยัดที่จะไม่ให้ร้านอาหารพวกเนี้ยเข้ามาขายอยู่แล้วครับ
คุณรู้ก็ดีละ บริษัทของเราเนี่ยก็เริ่มจากธุรกิจเล็กๆจนเติบโตมาถึงทุกวันนี้ อย่าเหลิงล่ะ
ครับ ครับน้าไก่
แม่เรื่องร้านก๋วยเตี๋ยวอะว่ายังไงบ้าง น้าอย่าเปิดร้านอาทิตย์หน้าแล้วนะ
โหน้าไก่เปิดบ้าอะไรล่ะก็เจ้านายผมมาสิปกป้องไอพีอย่างกับเป็นญาติกันเลย
แล้วจะให้น้าทำยังไงล่ะน้าดูฤกษ์ยามไว้แล้วนะ
นะงั้นน้าก็ช่วยผมคิดวิธีหน่อยสิว่าจะทำยังไงให้ไอพีอ่ะมันย้ายออกไปไวๆอ่ะ
คุณพี่ ผมเอาก๋วยเตี๋ยวลูกทุ่ง20 ถุงนะพอดีจะเอาไปฝากน้องๆนะ
ได้ครับขอสักครู่นะครับ
นี่คุณ ทำไมก๋วยเตี๋ยวของคุณมีแต่ฝอยขัดหม้อ
ผมขอดูหน่อยนะครับ
นี่ไงคุณก็ดูสิ ฝอยขัดหม้อคุณไม่เห็นหรือไง
เป็นไปไม่ได้นะครับ ไม่ว่าร้านผมเนี่ย จะเป็นร้านเล็กๆแต่เรื่องความสะอาดถูกสุขอนามัยแน่นอนครับ
คุณพูดแบบนี้หมายความว่าไง คุณจะหาว่าผมใส่ร้ายคุณงั้นเหรอ คุณเปิดร้านอย่างนี้ได้ยังไง
เปล่านะครับ ผมไม่ได้หมายความแบบนั้นนะครับ เอาแบบนี้ไหมครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะเปลี่ยนชามใหม่ให้นะครับ
ไม่ต้อง ผมจะไปคอมเพลนคุณกับบริษัท PNK คุณเตรียมตัวปิดร้านได้เลย
เออ
ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน
พี่ครับใจเย็นนะครับพี่ มีอะไรก็ค่อยๆคุยกันนะครับพี่ พี่ครับพี่
คุณพี่ เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวผมกลับมาเอานะ
ได้ครับ
พี่ครับ
มีอะไร
คุณใช่คนที่จะมาขายอาหารกึ่งสำเร็จใช่ไหมครับ
คุณรู้ได้ยังไงอ่ะ
คุณรู้จักกับผู้จัดการแม็ก ใช่ไหมครับ
คุณหมายถึงผู้จัดการแม็ก บริษัท PNK นั่นน่ะหลานชายผมเอง
พอดีผมอะ เป็นลูกน้องเขาเองครับ
หลานผม มีลูกน้องหน้าตาดีอย่างนี้ได้เหรอ จริงๆอ่ะ ผมอ่ะตั้งใจมาหาเรื่องเขาเอง ทำยังไงก็ได้ให้มันอ่ะ ย้ายออกไปให้ไวที่สุด ผมอ่ะจะได้มาเปิดร้านขายอาหารกึ่งสำเร็จรูปที่นี่ ถ้าผมมาเปิดร้านอ่ะ คุณอย่าลืมมาอุดหนุนนะ
ไม่มีปัญหาครับ เอาคุณพี่ แล้วนี่ คุณออกมาส่งของแบบนี้แล้วใครดูแลร้านให้อ่ะ
คือ เมื่อ2-3 วันก่อนนะครับ ร้านผมถูกลูกค้า complain ทางบริษัท PNK จึงปิดปรับปรุงร้านผม1 เดือนครับ
เดี๋ยวผมช่วย
ไม่เป็นไรครับ ฮัลโหลครับคุณลูกค้า
ก๋วยเตี๋ยวที่สั่งได้หรือยัง รอไม่ไหวแล้วนะ
คุณลูกค้าครับ คือก๋วยเตี๋ยวเพิ่งทำเสร็จนะครับกำลังจะไปส่งครับ
ช้ามากไม่เอาแล้ว
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
คุณพี ถ้ามันลำบากขนาดนี้เนี่ยทำไมคุณไม่ทำเหมือนร้านอื่นเขาอ่ะเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมทีเดียวเลย
ไม่ได้หรอกครับก๋วยเตี๋ยวร้านผมเนี่ยต้องทำสดเท่านั้นครับถึงจะอร่อย แล้วนี่ก็คือจุดขายของร้านผมครับ
จริงๆแล้วว่าผมอ่ะทำงานอยู่บริษัท PNK นะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะช่วยดูให้แล้วกันว่าจะช่วยคุณยังไงได้บ้าง
จริงเหรอครับคุณฟู่ ขอบคุณมากเลยนะครับถ้างั้น ผมขอตัวไปส่งลูกค้าก่อนนะครับ
รีบไปเถอะ ระวังด้วยนะ
ครับ
เจ้านายครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวของคุณพีเนี่ยเขาไม่ขายต่อแล้วนะครับ แต่ว่ามีผู้เช่ารายใหม่เข้ามาเช่าต่อเรียบร้อยแล้วครับ แถมผู้เช่ารายใหม่ยังยอมจ่ายค่าเช่าสูงกว่าที่คุณพีเคยจ่ายตั้ง 10% เลยนะครับเจ้านาย
นี่คุณพียังไม่ย้ายออก ก็มีผู้เช่ารายใหม่เข้ามาเช่าต่อแล้วเหรอ คุณนี่เก่งจริงๆเลยนะ ทำงานมีประสิทธิภาพดีมาก
ขอบคุณครับเจ้านาย มันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวของคุณพีเนี่ยขายแค่ชามละ30 บาทขายแบบเนี้ยเมื่อไหร่จะรวยครับ
นี่สินะ ที่เป็นเหตุผลที่คุณให้ญาติคุณเนี่ยเข้ามาขายของที่นี่
จากการแบ่งบริษัท PNK นั่นน่ะหลานชายผมเอง จริงๆอ่ะ ผมอ่ะตั้งใจมาหาเรื่องเขาเอง ทำยังไงก็ได้ให้มันอ่ะย้ายออกไปให้ไวที่สุด ผมอ่ะจะได้มาเปิดร้านขายอาหารกึ่งสำเร็จรูปที่นี่
คุณพี่
คุณฟู่
เอาก๋วยเตี๋ยวลูกทุ่งเหมือนเดิมสองชามนะ
ได้ครับ เออ แล้ววันนี้คุณฟู่ พาเพื่อนไปด้วยเหรอครับ
ใช่ พอดี แกกำลังจะตกงานอ่ะ ก็เลยพามาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวหน่อย
ไอ้น้อง ไม่ต้องคิดมากนะเว้ย ก่อนหน้านี้เนี่ยพี่ก็เกือบตกงานเหมือนกันแต่พี่ ก็ผ่านมันมาได้ เออเอางี้วันนี้เนี่ย พี่เลี้ยงเอง
ทุกคน กินอิ่มกันแล้วถ้างั้นเช็คบิลนะ น้องเช็คบิล
ยอดทั้งหมด 2,000 บาทค่ะ
เฮ้ยกูจ่ายเอง
พี่ กูจ่ายเอง
ไก กูจ่ายเอง
เอานะพี่กูขอจ่ายเองนะ
กูบอกไม่ต้องไงกูบอกเดี๋ยวกูจ่ายเองไง
พี่กูจ่ายเอง
กูบอกว่ากูจ่ายเองไง
เอานะกูขอจ่ายเองนะพี่
เฮ้ยไก
แล้วทำไมสองคนนั้นต้องวิ่งออกไปด้วยคะ
เออ นั่นดิพี่ ทำไมพวกมันต้องวิ่งออกไปด้วยอ่ะ
นี่แกไม่รู้เหรอว่าพวกมันสองคนเนี่ยไม่อยากจ่ายค่าอาหาร
เอา
จะให้กูจ่ายตังค์งั้นเหรอ ไม่มีทาง
เฮ้ยดีนะเว้ยพวกกูสองคนนะไหวตัวทัน
ไป พี่ ตายห่าละ กระเป๋ากูลืมอยู่ในร้านน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ต้องกลับไปเอาหรอกกระเป๋าแค่ใบเดียวอ่ะเดี๋ยวกูซื้อให้ใหม่
เฮ้ยไม่ได้เว้ย กระเป๋าใบเนี้ยกูยังผ่อนไม่หมดเลย
แล้วพวกมันสองคนกลับไปยังวะ
เออวะ พวกกูไปแอบดูไหม
ไป
พี่ พวกมันไม่อยู่แล้วว่ะ ไป พี่ ไม่เห็นว่ะ
เออ
ไปเดี๋ยวเราไปถามที่เคาน์เตอร์ไป น้องครับ น้องเห็นกระเป๋าของผมที่ลืมไว้ห้องมี8ไหมครับ
ใช่ใบนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับใบนี้เลยครับ
เออ น้องครับแล้วมีคนจ่ายเงินหรือยังอ่ะ
มีเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วใครเป็นคนจ่ายอ่ะ
ใครเป็นคนจ่ายฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ที่ฉันรู้ก็คือเขาเอาเงินจากกระเป๋าใบนี้จ่ายค่ะ
อะไรนะ เอาเงินจากกระเป๋าใบนี้เหรอครับ
ไปไปไปกลับเถอะ
คุณสองคนอย่าเพิ่งไปนะคะ พอดีว่าค่าอาหารยังจ่ายไม่ครบเลยค่ะ
เอ้า ก็เมื่อกี้น้องบอกว่าพวกเขาจ่ายไปแล้วนี่
คือในกระเป๋านี้มีเงินแค่ 1,500 บาทค่ะค่าอาหารค่ะอีก500 บาทค่ะที่แม่จ่าย
แล้วทำไมน้องไม่เก็บกับเขาล่ะ
ก็เขาบอกฉันว่าคุณสองคนจะกลับมากระเป๋าอยู่อะค่ะถ้าคุณกลับมาก็เก็บเงินกับคุณได้เลยค่ะ
กูบอกแล้วไงมันไม่ต้องกลับมาเอา
กูโง่เองว่ะกูพลาดได้ไงวะ
รบกวนสแกนจ่ายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เสียอารมณ์เลยป่ะ เจ้านายครับ นี่เจ้านายจะไปไหนครับให้ผมไปรถมาให้นะครับ
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปงานเลี้ยงรุ่นใกล้ๆนี่เองเดี๋ยวเอาจักรยานไฟฟ้านี่เลยไปนะ
ครับ
จักรยานอ่ะจอดไม่ได้นะที่นี่ ที่นี่จอดได้เฉพาะลูกค้าที่มากินข้าวในร้านนี้เท่านั้น
ก็ผมก็จะไปกินข้าวร้านนี้อ่ะ
ฮะ อย่างแกเนี่ยจะมากินข้าวร้านนี้ มีตังค์จ่ายหรือเปล่า จะไปไหนก็ไปเร็ว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ
พี่ฟู
ซี
พี่ฟูจริงๆด้วย
คุณผู้หญิงรู้จักผู้ชายคนนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ พอดีว่าเราสองคนเนี่ยมาทานอาหารร้านนี้ค่ะ
อ๋อ ที่แท้มันก็เป็นแบบนี้นี่เอง ถ้างั้นเชิญพวกคุณสองคนข้างในเลยครับ
แล้ว จักรยานไฟฟ้าคันนี้ล่ะคะ
เดี๋ยวผมดูแลให้เองครับ เชิญครับ
ทุกคน ดูสิ ใครมา
เอาสิ คนที่สวยที่สุดในรุ่น แล้วมากับพี่ฟู่เหรอ
ไม่ใช่หรอก พอดีว่าฉันเจอพี่ฟูที่หน้าร้านอะ แล้วยามเนี่ย เขาก็ไม่ให้พี่ฟูเข้าร้าน เพราะว่าขี่จักรยานมา ฉันอะ ทนเห็นคนอื่นเนี่ยบูลลี่เพื่อนเราไม่ได้ ฉันก็เลยพาพี่ฟูเข้ามาด้วยอะ พี่ฟูคะ ตอนนี้พี่ทำงานเป็นเซลล์หรือว่าพนักงานออฟฟิศเหรอคะ
อ๋อ ที่ทำอยู่ในออฟฟิศอ่ะ
จะเป็นพนักงานทำความสะอาด หรือเป็นคนเดินเอกสาร หรือว่าเป็นพนักงานบัญชี ก็เป็นคนทำงานในออฟฟิศเหมือนกันนะครับ แต่ความเป็นจริงแล้ว ระดับ และตำแหน่งงาน มันแตกต่างกัน แต่ พี่ฟูก็ไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจไปหรอกนะครับ ถึงจะเป็นยาม ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
แม่ แกเนี่ยก็พูดเกินไป พวกเราเนี่ยเป็นเพื่อนเรียนมาด้วยกัน ทุกวันเนี้ย เข้ามาถึงจุดนี้ได้เนี่ย ก็ดีมากแล้วนะ
ก็ผมพูดความจริงเนี่ย คนเราอะนะแค่มองแวบเดียวก็ดูออกแล้ว ว่าคนละระดับ ตอนที่เธออะเดินมากับพี่ฟู่เมื่อกี้ ยังคิดว่าพี่ฟู่อะเป็นคนหิ้วกระเป๋าให้เธอซะอีก
พี่ฟู แม็กเขาแค่ล้อเล่นขำๆนะคะอย่าไปใส่ใจเลยค่ะ
ไม่เป็นไรหรอก แม่เขาพูดถูก พวกเราอ่ะ คนละระดับกัน
ทุกคน ต้องขอโทษด้วยนะคือรถติดนิดนึงอ่ะ
พี่พี มาแล้วเหรอ
พี่ฟู รีบไปเสิร์ฟน้ำให้พี่พีสิ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวจัดการเอง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ให้
พี่พี จะไปนั่งตรงนู้นทำไม นั่งตรงนี้ดีกว่า ระดับผู้จัดการใหญ่เนี่ย ต้องนั่งตรงนี้เท่านั้น
เชิญนั่งค่ะ คุณผู้จัดการใหญ่
พี่พี คือฉันได้ข่าวมาว่าตอนเนี้ย พี่เป็นผู้จัดการใหญ่ในเครือบริษัทพี่น้องกัน ในห้องเนี้ย มีพี่คนเดียวเท่านั้น ที่ได้ดีที่สุด คือตอนเนี้ย ฉันอะ มีเรื่องอยากจะให้พี่ช่วยหน่อยอะ คือ สามีของฉันเนี่ย เขาอยากจะมีโอกาส เจอกับท่านประธานบริษัทพี่น้องกัน เพราะว่าสามีของฉันเนี่ยเขาอยากจะทำธุรกิจกับบริษัทที่พี่ทำงานอยู่ พี่ช่วยนัดท่านประธานบริษัทของพี่เนี่ยให้มาเจอสามีของฉันหน่อยได้ไหม
พี่พีครับเราเป็นเพื่อนกันอ่ะต้องช่วยกันสิครับ
ฉันก็แค่พนักงานคนหนึ่งอ่ะ จะลองดูแล้วกันนะ
ขอบคุณมากเลยนะพี่
นี่พี่พี ผมว่านะวันหลังพวกเราต้องนัดเจอกันบ่อยๆแล้วนะครับ แล้วครั้งหน้าพี่ชวนเจ้านายพี่มาด้วยสิครับ ส่วนไอ้คนที่มันไม่ควรมา ครั้งหน้าก็ไม่ต้องมาแล้วนะ เพราะว่า มันคนละระดับกันอะ อย่าพยายามเลย
นี่ แม็ก นายพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง ถ้านายไม่รู้จักพูดไม่ต้องพูดดีกว่านะ
พี่พี แม็กมันก็แค่พูดเล่นขำๆน่ะ
มันน่าขับตรงไหน เรื่องสามีของเธอเนี่ย ฉันว่า คงไม่ต้องนัดหมายแล้วล่ะ เพราะคนที่จะตัดสิน ว่าจะเจอหรือไม่เจอสามีเธอเนี่ยอยู่ในห้องนี้ละ
นี่ พูดเป็นเล่นไป ในห้องเนี้ยมีแค่พี่คนเดียวเท่านั้นที่รู้จักท่านประธานบริษัทพี่น้องกัน
เจ้านายครับ ตอนนี้เนี่ย ฉันทำงานกับบริษัทของพี่ฟู่ ตอนนี้ฉันลำบาก พี่ฟู่ให้โอกาสฉันเข้ามาทำงานในบริษัทนี้
พี่ผู้คะ คือฉันขอโทษจริงๆนะคะที่มองพี่ผิดไปอ่ะ เออ งั้น ฉันขอชนแก้วกับพี่ได้ไหมคะ ถือเป็นการขอโทษค่ะ
ไม่ต้องแล้วล่ะ ตอนแรก ก็คิดว่าพวกเราเป็นเพื่อนกัน อยากจะเลี้ยงข้าวทุกคนสักมื้อหนึ่ง แต่ตอนนี้ มันไม่จำเป็นแล้วล่ะ เพราะพวกเราเนี่ยอยู่กันคนละระดับกัน